ร่างกายอ่อนล้า แต่ใจกล้าเดิน
คำเตือน โปรดกดพอดและอ่านก่อนครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลครับ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ KUTME cute boy ไม่คิวเราไม่ถาม
ในหัวข้อต่อไปนี้ครับ เป็นอาสาสมัครครับ ผม
แอคถุงยางชีพครับ
ให้กำลังใจผ่านทาง SMS
มันแจ๋วมาก
พระเจ้าโจ แล้วเจอกัน เอาละครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกความคิดเห็นนะครับ และหวังว่าเราจะได้เจอกันวันที่ 8 มีนาครับ ขอบคุณครับ